ได้ดูชื่อเปล่ากดเจอใครอีกก็
ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ พี่ชายบอกว่า เอาไว้เล่นด้วยกันครับ
เฮ้ย เอาวะ ทำไมจะได้แบกพี่ชายละ
ไม่
เล่นด้วยกันที่อยู่ที่เดียวกันนะไม่ใช่เจอกันแบบดี
ดู
<laughs> ทำไมมันหลอกครับพี่ มันจะหลอกขอวีบัคพี่
เกินอ่ะ
<laughs> เกินหยอกหยอกหยอก
จริงคุณเล่น
พูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวจริงครับ
คนมามีคนมา
ไม่มี
เสียงเท้าใครอ่ะถ้ามีเฮ้ย
เสียตีเต็มเลย
เกือบตาย
ลุกลุก
ฆ่าแล้วหนึ่ง
เป็นเรื่องไหน
ฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
ไอ้ดีเทล บ้านกูเต็มเลย
อ้าว
ล็อกหนึ่งอ่ะ
บ้านบอสเหรอครับ โอเค
เออ
ได้หนึ่งนะ ตั้งหลักตั้งตัวกัน
แค่แวะไปเฉยมันก็เยอะชิบหายเลยเว้ย
บอทยิงใครวะ
เฮ้ยระวังระวังข้างบนหัวนะโอ้พี่โน่
โอ้โหปืน ก่อแตก
เนี่ยนะ
ก่อแตกข้างนอกอ่ะ ไอตัวนั้นอ่ะตรงหน้าสมัยเจ็บมาก
น็อกน็อกน็อก
ๆโอเคมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้านอ่ะสมัยนี่ไงโดดอยู่
ดีแจกของ
จะขึ้นไปไหน
คิดว่าอยู่
จะขึ้นอะไร
เดินอยู่ใกล้
ตาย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 หมดมั้ง หมดปะเขียดตรงนั้นมีคนปะ
แต่ไม่รู้ว่าคนบอทตีเต็ม
ตีนเต็ม ตีนเต็มระวังโดนเต็มตีน
ตีน ตีนเต็มไปหมดเลยตีน
<laughs>
ตีนว่ะ
ฮะได้ยินเสียงวะ เสียง
บอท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 
บอทใช่ไหม
โอ้ไม่ใช่วะ
เอ้ยวงใครอ่ะ
สลิงมาสองคน สลิงมาหมดสองคนสามคนเลย มาแล้วทั้งตี้เลยวิ่งมาแล้ว น็อกหนึ่ง น็อกสอง น็อกสาม
ว้าว ตายยากจังวะ
โอ้ยิงประชดแล้วมั้งเนี่ย What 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 เน็ตหลุดเหรอ
ว่า
ฮะ
เนี่ยพี่เสียง
ฮะ
อะไร
ยิงจนหมดแม็กไม่ขึ้น damage เลย
ปิงอ่ะ
ไอ้
เดี๋ยว แล้วก็เดินเลยกันเลย
หืม
ตีเลยครับตีเลยครับตีเลยครับ อะไรวะ งง งงแบบแรง
อ่ะ
ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น damage
เฮ้ยได้กระเป๋าแล้วว่ะ
เสียงใครยิงข้างหน้า
เอาสามเอาไม่เอาแล้ว วิ่งมาตั้งไกล ไปละไปดูกับพวกละสมัยวิ่งมาตั้งไกล
<laughs>
นี่ดับ มีคนตีไหมทุกตีไหมนี่
แล้วนั่น
ทุกคนได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยโคตร
นี่เขตอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย
เอาเขียบไปอยู่นู่นเหรอ
เดี๋ยวไปเอา
วะไม่น็อกโอเค เดี๋ยวขับรถตามไปเดี๋ยวเคลียร์สองตีนี้กัน
สวยเขต
อีกคนอยู่ไหนวะ
จะไม่ค่อยอยู่ของ
ทำไมสมายืนนิ่งอะ
ในบ้าน
เว้ย มีใครสลิงมาอีกวะ
สมายืนนิ่งเด
เสียงใครอ่ะอ๋อ เฮ้ย เอ้า shotgun bug เหรอ
ทำไม damage ไม่ขึ้น
damage ไม่ขึ้นเป็นปืนเดียวเลยที่ยิงไม่ขึ้นนะไหนลองมายิงตัวนี้ดิ เฮ้ยไม่ขึ้น ไหนลองยิงดิ ไม่ขึ้น แก้หน่อยนะครับเกมครับนี่ครับ
Very good
นี่ครับนี่ครับดูครับนี่ไม่ขึ้น <laughs> จะล้มเอง
ต้องทิ้งปืน เก็บใหม่
เกมดีครับเกมด
ต้องทิ้งปืนก่อนว่าเราเก็บมาใหม่ดูดิ
ี
ต้องทิ้งปืนก่อน
เอ้ย มีคนมาแล้วผม
อ้าวอยู่ไหนครับ โอ้ยชิบหายแล้วไกลด้วยไม่ไกลหรอก แต่ไม่ reload เลย
ตายแล้ว
อีกคนนะมีอีกคน
ไปเขต ไปหาเขาไว้นี่ ขึ้นรถไฟ มาแล้วครับ
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นแล้ว
มาแล้ว
3 2เฮ้ยสลิงออก
มาแล้ว
ดาว
น็อก
ตายละ
ให้อีกอ่ะ
เนี่ย
อ๋อไกลๆนู่นนะอุ้ยอย่าแม่นดิ กอดแตก ยิงนะครับ ปั๊มเงิน
เขตอยู่ไหนวะ
โอเค
ไหนเพื่อนมัน
เกมดีคุณภาพดี <laughs> ต้องถอดช็อตกันออกไหม
เอ้ยเต็มหัว
เกมดี เฮ้ยมาไปทีเลย
นี่มันล็อกไก่ด้วยวะ
<laughs> มาเทสไกลๆอะ <laughs> สมัยมีกระสุนป่ะกระสุนหมดแล้วอ่ะกระสุนปืนกลอ่ะ
ไม่มีครับมี148นัด
เออ
เฮ้ยเราไม่เปิด อันนั้นใช่ไหม
เออเราไม่ได้เปิดห้องข้างล่างเลย
เลยยิงไปเลย
แล้วเขตอยู่นู่นเลยอะ เขตแล้วมีวงมัลตี้อยู่ข้างเขตอะ
เลยพี่ เลยพี่ จับ โอ้ปุ๊บ
ขอหน้าเต้นแบนกับคนที่เต้นข้างบนหน่อย
เออ
<laughs> เอาละครับให้คะแนนเต็ม10 เต็ม 10ไปเลย
ปั๊บปั๊บเดี๋ยวได้ร่วงชัวร์
<laughs> โอเคครับขอปืนกลนะ sniper นี่ไง เอาเคาะนี่หว่า
<laughs>
ถือเคาะอยู่แล้ว
โอเค เฮ้ยนี่เรีย
เคาะแปด
อยู่ตรงปีเตอร์ไหมเนี่ยไป ฟาร์มปีเตอร์ก็ได้
เอ้ย ทำปีเตอร์เหรอเอาปีเตอร์ก็ไม่มีคนลงเหรอ เขตมานี่ได้ปะ ทำไมเขตไปอยู่นู่นเลยวะ
ไป อยู่กับเพื่อนแล้วก็มีผลงาน
แย่ เอาอะ
มาทำผลงาน
เพื่อนทำ drop ผลงาน
นี่ไงสไลด์
เอ้าเจอแล้ว <laughs> เหมือนเกมไม่อยากให้เล่น
<chuckles>
โอ้โอ้โอ้ อย่าวาร์ปอย่าวาร์ป
โอ้โห
มันเห็นสมัยมาตั้งไกลเลย ก่อนมันแตกแล้ว
หมุนหนึ่งทีแล้วก็ headshot หัว
ไม่เห็นมันโดนเลยวะ มันยากใช่ไหม
เออค่อยสบายใจหน่อย shotgun ยิง
อ้าวว้าไปแล้ว
ตอนที่สมัยยิงปืนไม่ออกก็น่าจะเป็นเหมือนกันใช่ไหมคือสลับปืนเร็วเกินไปใช่ไหม
ได้ ได้
สลับปืนเร็วเกินไปเกมมันตามไม่ทัน
ไอ้ ไปไหน
อะไรหายไปอะ อะไรหายไปเมื่อกี้อะไรหายอะเอ้าอะไร
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
อะไรหายไปอะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
อยู่มันก็หายไปอะทำไมต้องงงเหมือนกัน กูไม่ใช้หรอกกูไม่ชอบปืนทอง
ติดลมเวเนาะ
เออไม่เป็นไรปืนอะไรก็ได้ขอให้เป็น
ใช่ปะ
snipe snipe ยังไงยังไงมันก็เม็ดเดียวที่หัวอยู่แล้ว
โอเค เออต่อให้สีอะไรมันก็ ยิงสองนัดตายไป
ไม่ไม่
เย้
ไม่จริง
มันเข็นฆ่าบาวตี้แล้ววะ เอาสองนัดไม่ตาย
ลูกไหนบอลตี้ลูกอะเก็บไปแล้ว
เฮ้ยจริงฟันนี่อ่ะ
ม่วงอ่ะ
แล้วเขตไปอยู่นอกวงคนเดียว
ไอ้เหี้ยอะไร
ม่วง
ม่วงเหรอ
กูไม่สู้หรอก
ม่วง
โอ้แล้วแต่งมาเมื่อกี้ โอ้แล้วอันนี้ไม่แต่งเลย นี่
ม่วงมันใส่แค่นั้นนี่หว่าแค่สโคปนี่ม่วง
ไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ม่วงมันจะแต่งมาให้เลยเด
ไม่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ปกติ
เฮ้ยใส่คูณอะไรดีวะ
ปกติม่วง ปกติม่วงมันต้องแต่งให้สามอัน
คูณสี่แล้วกัน อุตส่าห์เพิ่งแต่งไปเมื่อกี้มาแต่งใหม่อีก บัตเทิลเอ้ย
เฮ้ยในบ้านมีคนเจ็บ
อันนี้ก็ม่วงนะ
ไม่อันนั้นยิงไม่โดน <laughs> เอ้ยมี quest ตรงนี้นี่ครับ เอ้า quest เอ้าไปทางนู้น โอเค
เฮ้ยเฮ้ยน็อกนี่
เรียบร้อยอ้าวยัง
ไม่หาเพื่อนเรา
พระหนุ่มชอบตกเขา
กระโดดมา
บ้านแล้ว
มาแล้วก็ฝากรักษาสมัยด้วย
ขอติด
อื
<laughs> ตกเขาอีกแล้ว
ม เลย
มีคนอะเปล่ามีคนอะเปล่า ใครมันฟาร์มที่นี่วะแต่มันไม่ได้เปิดเสา ใครวะ
แบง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  ออกเกิดนี่หว่า
เราไปก่อนดีกว่า
เชเขตยิงไปเยอะเกิน
โอเคยิงเจ็ดแล้ว
ผลงาน ผลงานโดดเด่นเกินไปละ มันเกินหน้าเกินตาสมัยเลย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ข้างหน้ากำลังเตรียมขึ้นเกาะอยู่ตรงใต้เกาะเลย นี่อยู่ตรงข้ามไปดีกว่า
เลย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 
เจ็บ
เอ้ย
110เฮ้ยใครบอดเนี่ย
เล่นไหน
บอดเจ็บเหมือนกันเจ็บ3คนเลย
มันมูเดทเนี่ย
แต่มันขึ้นเกาะแล้วปะนะ
มูเดทเลย
ขึ้นเกาะไปหนึ่ง ไอตัวบอดอยู่เนาะ
เสียงตีนอยู่นี่
เขตข้างหน้าเขตอะเขตข้างๆเขตอะ
เยอะเลย
ไอ้ ยิงกูยิงกูแล้ว
ฮะใครยิง ใครยิงใคร
ไม่รู้เขตบอยมันเขต
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
อ๋ออ๋อลองแล้ว มันเอาดาบฟันเขตอะ
เอ้าทำไมปืน แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
เอ๊ะอะไรวะใครมันยิงอีกวะ หยุดยิงสักท
ดาวดาวีดาว
อ้าวอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงหอยอย่ายิงหอย
เป็นปุ๋ย
อยู่ไหนวะ เอ้า
อยู่บนอยู่บนนู้นอะ หรือว่าบน
what เฮ้ย
รูปหน่อยแดง
หายไปไหนอ่ะ
เออสลิงลงมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันมีคนโดดลงมามีคนโดดลงมา มันมีคนโดดลงมา
จะแดกพิซซ่าแป๊บนึงไอ้เหี้ย
รูปข้างบนรูป
เจ็บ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 
ไม่ยิงสมัยนะ รอให้ก็ได้อะ
อ้ายิงไม่โดน
เพราะสมัยถึงเหรียญไง
เอ้าเขต
น่าจะอยู่ใต้ของ
เป็นอันนี้ไปแล้วเหรอ
ไปละ
โอ้
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอเคโอเค
โปรโปรโปร
ขึ้นไหม
<laughs>
ขึ้น
ขึ้นเลย
โปร
ใช่ขึ้นมาแล้ว
ชุบอยู่ชุบอยู่
เฮ้ยกูยิงปืนไม่ออก
จ๊ะเอ๋ ไอ้เหี้ยเจ็บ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 ตรงนี้เจ็บตรงนี้เจ็บมาก
เจ็บมากๆเจ็บมากๆ
เจ็บมาก
อ่าเรียบร้อย
เอ้า
โปรกูโดนแดด
ทำไมทำไมยิงไม่ตายอ่ะ
เก็บเคดีวะ สมายอยู่ไหนอะ
ตายแล้ว
อ้าวข้างบนเหรอ
เป็นปุ๋ย
โอ้โหอยู่ข้างบนหมดเลย
ไม่ มันยิงไม่ออก
ดรอปจาก
ลูกซองปั๊มเนี่ยแหละ
มันจะแต่งอะไรไม่ให้อ๋อโอเคครับ
ซองปั๊ม ลูกซองปั๊มยิงไม่ออก
โอ้ยหิวข้าว ข้าวหิวข้าว
มันบินไปชุบปะเนี่ย
เตะ เอาลูกซับเหรอ
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ไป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 เก็บได้ไหมอยากเล่นด้วย
เผื่อโดนยิงไปก่อน อยากไปเก็บอยู่แต่ว่าขึ้นยังไงเถอะ
นั่นปั๊บ
ไม่วะ
ๆจำ
อย่าเพิ่งยิงหัวกันนะเดินมาเข้านะ
จะใครอยู่
ไปชุบหมดเลยเด็โอ้เหลือตัวหนึ่งตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวโบ๊ะ
ไม่เหลือไม่สองตัว สามตัวปะเนี่ย สามตัว ไม่โดน
จ๊ะเอ๋
โอ้หัวมันเลยเดี๋ยวสักคน โควต้าเหลือนิดเดียวละ <laughs> คือได้
เนี่ยลงเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
สมัยอยู่ข้างโอ้ยโดน sniper
โอ้ไข่
เอาเลยถ้าแม่นพอ
สรุปว่าแม่น
ปักหัวแตก ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้โห เปลี่ยนเลยวะ ไมฮีโร่
มันโดดตามอ่ะ
ไมฮีโร่
มอไซค์ใครวะ โอ้ยไม่เอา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  ไอตัวนี้ก็อยู่ใกล้
เอาเลยครับ
อยู่ไหนวะ ไม่โดน อย่าบินใส่ฉันนะ
ทำไมมันงงๆอะ ทำไมมันเก็บยาวะเมื่อกี้
เฮ้ยอะไรอะอะไรหล่น พี่ชุบไปตรงไหนบ้างอะ40 วิ ไม่มีใครข้างหลังใช่ไหม ตามมาได้ยินเสียงชุบแล้วตามมา ต้องเข้าวงซ้ายอ่ะ มีตรงนี้มีแท่นโดดอ่ะอ่ะ
เฮ้ยเสียงตีน เสียงตีนใครอะ
มาเหรอ เราสมัยไปอยู่ข้างในอ่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งมีเหรอบอทหรือเปล่า สมัยเจอใครอีกล่ะ
เอ๊ะของคนสลับปืน
อยู่เสามีของนี่ อยู่เสามีของพวกบอทพวกอะไรอยู่
เออยาเกาะ
เฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
หมดกระเป๋า
นิ่งไม่ได้เดินเดินเลยเดิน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 
โอ้สูง
<chuckles> จะให้อยู่นิ่งๆวงกูบีบเนี่ยนะ
<laughs> ตรงนี้มีแท่นโดดอ่ะพากันมาทันไหมชิบหายแล้ว
ไปรถไฟรถไฟไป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 
เออรถไฟ มันพากันไปอยู่ข้างล่างเราไปจองข้างบน เราไปจองข้างบน
รถไฟช้าจังวะไอ้เหี้ยไม่ทันใจ
มันมียาเหตุยา
ไม่มีโบกข้างหลังเลยปะเนี่ยมีตี้ข้างหลังเหรอตี้ก่อ
ขึ้นอีกขึ้นอีก
เนี่ย รันทดใช่ไหม
อยู่เดี๋ยววะ เจอแล้ว วะ ใครยิงกูอะ ใครยิงกูวะ
รักษา
โอ้ยไม่
เลือด
เหี้ย
กล้านิ่งเลยอ่ะ
กูเหลือเท่านี้
โอ้ยไม่กล้านิ่งเลย
ตัวมีแต่ยา
เลือดกูเหลือเท่านี้
เอ้ยมีคนยิง
เฮ้ยอะไรคุณกาจิโม่
ใครยิงอ่ะ
นี่นี่นี่
ใครยิงกูวะ
มาหน่อย
เอ้ย
ใครยิงกูวะ
ผมก็มีนะเอาวะเนี่ย
<laughs> มีทุกอย่าง
อยู่ตรงที่ศพที่เดิมอ่ะก็ไปเอาของเลยเต็มอยู่
วิ่งวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆไปเนาะ
เจอแล้วบนต้นไม้ น็อกหนึ่ง
โอ้เกาะเต็มไปหมดเลย
มีศพเกตล่ะ
เฮ้ยชิบหาย
เป็นไร
เอ้ยมีคนขโมยตีผม
โอเค ซ้ำไปแล้วซ้ำไปแล้ว ไม่ใช่ตัวนี้ตัวมาอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเสียงตีนเสียงตีนเสียงตีน
อ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ขึ้นข้างบนเลยเด้อ
อยู่ข้างล่างสองคน บอทปะวะตัวหนึ่งเฮ้ยคนดีวะ สมัยระวังข้างหลังอีก
อีที่เมทีมกันที เฮ้ยมันก็ขึ้นมา
น็อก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 
เหี้ยแล้วขึ้นตามกูมาเลยเหรอ
เอ้ยขอบคุณสำหรับการ follow ครับผม
นี่นี่นี่
ตายไหมวะไอ้เหี้ยมันมีตัวขึ้นไปอ่ะแต่ตัวป้อมเก็บไปเยอะมาก
ขึ้นขึ้น ขึ้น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 
ขึ้นมา
ระวังมาแล้ว
อยู่ไหน สวย
ก็แตกก็แตก
เจ็บ
มีคนปะ น็อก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  ขอบคุณครับ
ดาวแล้วตาย
มีตัวข้างล่างตีน่ะเพิ่งมาพวกเข้าวง
อ๋อ
เฮ้ยชุบกันเหรอ มีคนชุบกัน
ไม่ ขอ
110ไม่โดนหัว ขอบคุณสำหรับการ follow นะครับอ่านชื่อไม่ทันเลย
มีใครจะเอาอะไรไหมนี่ปาไว้ก่อน
<laughs> เฮ้ยขอ พิซซ่าหน่อยครับ ต้องถือดองไว้
เก็บไว้หน่อยแล้วกันขอเก็บไว้2ชิ้น ที่เหลือใครจะเอาเอาเลย
เรามีบินอยู่แต่ว่ากลัวมันขึ้นมาชาร์จมากเลย จังหวะเสียฟอร์มเฮ้ยเขาเล็งไปแล้ว เหลือ9คน ตรงนั้นชุบมา เดาว่า2 2 4เอ้ยทางนู้นทางนู้นทางนู้น
เอ๊ะ
ได้ไหมครับ
เกราะไม่แตก
วงมาแล้วนะวงมาแล้วนะ
โอ้ย
เฮ้ย
ระวังเจ็บตัวนะ
โผล่มาแล้วเด้อ
110เจ็บมาก
แตกไม่แตก ไม่แตก
ไปดีกว่า
นี่อยู่มุมนี้อยู่
ตาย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  วงบีบวงบีบโดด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  โดดไปไหนดีวะ
เจ็บมากวงเจ็บมาก ยิงคอพี่ยิงคอ
116
น็อกอีกหนึ่ง
ไอ้ที่ขอฮิวหน่อย
ร้อย น็อกอีกหนึ่ง
ประมาณมีคนตามหลัง
เหลืออีกตัวหนึ่ง อีกสองตัว
เออเออเออ
ชิบหาย
ลุกทางนู้นทางนู้น
น้องอีกหนึ่งตัวสุดท้าย
สวย
โอ้สวยจริงๆ
โคตรสุด ไอ้เชี่ย ทำได้ไงวะเอาเยอะ
เย่
ยัดแม่ตัวละเม็ดตัวละเม็ด
ลบ ลบลบ ลบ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  ลบอะ
เออ
รอนะ
เออ
พาเพื่อน
เกมนี้ผลงานดีใช้ได้
ผลงานดีครับเขต
ระดับ
carry เขต carry โอ้27 kill ไม่ 27 kill 9,000 Damage โอ้ my god
9,000เลยเหรอ
9,000 9,001โอ้โห
เฮียเราไปเกือบหมื่นรอบแล้ว ยิงอะไรอ่ะ